สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับในตะวันออกกลางกันนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าต้องติดตามดูนะค่อนข้างใกล้ชิดกันนิดหนึ่งนะครับว่ามันจะลุกลามบานปลายหรือไม่นะครับ คือขณะนี้เท่าที่เห็นนะ วันที่ผมทำนี่ก็คือวันที่สามพฤศจิกายนนะครับปีหกหกนะ สงครามขยายวงบานปลายในตะวันออกกลางนะครับตอนนี้เท่าที่ดูนะมันห้าต่อหนึ่ง บวกคนคุมนะครับเป็นอย่างไรนะครับมารับฟังนะการมองการวิเคราะห์กันนะครับผ่านมุมมองบุรการ จากสงครามฮามาสกับอิสราเอลนะครับขณะนี้นะ มันมีสัญญาณว่าเริ่มขยายนะครับเป็นการปะทะตามแนวชายแดนนะครับกับทางเลบานอน คืออิสราเอลปะทะกับเฮซบอลเลาะห์นะครับใน ที่ตั้งนะครับที่อยู่ในเลบานอนนะครับ แล้วก็การโจมตีซีเรียนะเป็นครั้งคราวนะจากทางอิสราเอลนะอย่างท่าอากาศยานสนามบินนะครับของซีเรีย นะที่อเลปโปแล้วก็ดามัสกัสนะครับเพราะฉะนั้นสองแห่งแล้วนะ นั่นก็คือว่าเฮซบอลเลาะห์เลบานอนแล้วก็ซีเรียนะครับ คราวนี้ที่มันล่าสุดเท่าที่ผมฟังข่าวมาสิอาจจะเพื่อเพิ่งอย่างวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย คือกองกำลังฮูตีในเยเมนนะครับประกาศเข้าร่วมสงครามนะกับอิสราเอล นะครับก็ ถ้าเงื่อนไข นะเขามีตั้งเงื่อนไขไว้ด้วยนะเขาจะนะทำสงครามกับอิสราเอลเนี่ยจนกว่า นะจะมีการยุติความก้าวร้าวนะครับนี่คือสิ่งที่ทาง กลุ่มฮูตีนะครับนะซึ่งหนุนหลังโดยอิหร่านนะที่มีฐานที่ตั้งเนี่ยอยู่ในเยเมนนะครับนะประกาศเข้าร่วมสงครามนี้นะครับกับอิสราเอล ตอนนี้ก็กลายเป็นสามต่อหนึ่งแล้วใช่ไหมบวกกันหนึ่งคนคุมนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูข่าวนะครับที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับการโจมตีฐานทัพนะทหารสหรัฐในอิรักแล้วก็ซีเรีย นะก็รวมมาอีกชาติหนึ่งแล้วนะก็คืออิรักใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนนะครับมีซีเรียนะครับมี ฮูตีนะครับในเยเมนนะแล้วก็ตอนนี้มาเป็นอิรักใช่ไหมที่โจมตีฐานทัพ นะทหารสหรัฐ สี่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็นะสี่ต่อหนึ่งนะบวกกับคนคุมละนะ แล้วก็ อิหร่านด้วยหรือเปล่านะอิหร่านเนี่ยจะนะเป็นห้าต่อหนึ่งแล้วหรือเปล่านะบวกคนคุมก็คือสหรัฐนะครับเพราะว่าสหรัฐนะส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะสองกลุ่มนะเข้ามาป้องปรามนะเป็นคนคุมอ่ะนะเข้ามาป้องปรามแล้วก็ส่งพวก ระบบป้องกันภัยทางอากาศทาร์ตนะครับแล้วก็แพทริออตนะเข้ามาสู่ตะวันออกกลางนะครับเพื่อป้องปรามนะป้องกัน ฐานทัพตัวเองอ่ะที่ถูกโจมตีนะในซีเรียแล้วก็อิรักนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เห็นอย่างต่ำแล้วคือห้าต่อหนึ่งแล้วนะบวกคนคุมนะครับแต่จริงๆแล้วเราจะเห็นว่าตุรกีนะท่าทีก็นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกับอิสราเอลก็หนุนฮามาสนะครับว่าเป็นองค์กรปลดปล่อยอิสรภาพนะไม่ใช่ กลุ่มก่อการร้ายนะครับเพราะฉะนั้นตุรกีก็ก็หนุนนะครับแต่หนุนยังไงต้องดูกันนะส่วนอิหร่านก็มาเรียกร้องนะบรรดาชาติอาหรับนะชาติมุสลิมเนี่ยให้คว่ำบาตร นะทางด้านอาหารแล้วก็พลังงานนะครับกับอิสราเอลนะ เมื่อเราเห็นแล้วครับว่าหลายชาติอาหรับก็เริ่มเรียกทูตนะของตนเองเนี่ยกลับประเทศ ที่เห็นนะครับอย่างบาเรนอย่างเงี้ย นะครับอย่างจอร์แดนอย่างเงี้ยนะคือเริ่มเห็นนะแต่ว่ายังมีอีกหลายชาติก็ต้องอัปเดตสถานการณ์กันต่อไปนะครับ มันสิ่งนี้เนี่ยนะครับนะจะเรียกว่ามันเกิดการขยายตัวบานปลายนะถ้ามันขยายไปใหญ่กว่านี้นะ นะเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับนะว่า มันจะจุดติดหรือเปล่าอ่ะนะถ้ามันจุดติดอ่ะนะคือบรรดาชาติมุสลิมอาหรับรวมกันเนี่ยนะจุดติดอ่ะนะ เป็นสงครามนะครับทางความเชื่อทางศาสนาเนี่ยอาจจะยุ่งนะครับนะเล่าสู่กันฟังนะครับนะ เพราะในช่วงของ Great Reset นะตามที่ผมได้พูดคุยนะครับในการสัมมนาออนไลน์ผมนะ ที่น่าสนใจนะครับในช่วงปลายปีที่แล้วนะมาจนถึงช่วงต้นปีนี้สองพันยี่สิบสามนะท่านที่สนใจก็สามารถ รับชมได้นะครับในช่องผมนะแต่ก่อนนี้เป็นการสัมมนาออนไลน์สดแต่ตอนนี้สามารถรับชมได้แล้วนะมีการบันทึกลงเป็นคลิปนะครับนะในช่องของผมนะก็สมัครกันเป็นสมาชิกเข้ามาท่านที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดนะครับในใต้คลิปนี้นะว่าสมาชิกมีกี่ระดับกี่ประเภท นะครับสมาชิกระดับไหนยังสามารถดูนะคลิปสัมมนาออนไลน์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วขั้นตอนวิธีการสมัครทำอย่างไร นะครับสนใจก็สมัครเข้ามานะครับหรือท่านต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับในการให้ความรู้สติปัญญาแก่ผู้คนในสังคมนะครับไว้ให้ชีวิตไม่ประมาทในการป้องกันตนเองในการวางแผนชีวิตก็สามารถร่วมได้นะครับตามบัญชีนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และส่วนช่องผมเสมอมานะครับคือต้องการให้ฟังพี่หาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงมุมมองบริการส่วนตัวผมนะซึ่งมองเห็นมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้วนะตามที่ผมเคยเตือนกันตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ Global Great Depression แล้วก็เรื่องราวนะที่จะเกิดขึ้นความเป็นไปในกระบวนการ Great Reset นะครับในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ